สวัสดีลูกๆทุกคนนะคะ เพิ่งตื่น <laughs> นะคะ แม่ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณยอด Subscribe เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณ FC ลุงอิง ขอบคุณ FC บอสโจนะคะ คือแม่ไปดูเมื่อคืนเนี่ย ไปดูซอนุชถ่ายคลิปลูกบอสเบบี <laughs> บอสเบบีลำแพนลำเพลินนะคะ และก็บอสอุ๋งอิง แล้วก็ใครอีกนะลูก ลูกลีย่า ลูกลีย่านี่หน้าเขาเหมือนเกาหลีเลยอะลูกลีย่านะคะ แม่ก็อยากจะบอกว่านะคะ ฝากถึงเนาะ บางคนนะคะ ที่จ้องแต่จะเอาของขวัญจากลูกอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะ ควรจะดูความ เขาเรียกว่า ความเหมาะสม คือจากที่เป็นผู้เอาอะ เปลี่ยนเป็นผู้ให้นะ มันจะสง่างามกว่านะคะ ควรที่จะได้รับของขวัญปีใหม่ที่สุดคือใครรู้ไหม คือบอสโจ ซอนุช และลูกอุ๋งอิ๋งนี่แหละ เพราะพวกเขาเหนื่อย เหนื่อยกว่าทุกคนในวง พูดแบบนี้แหละ เพราะว่าคนอื่นได้พัก ลูกอิงไม่ได้พัก เขาต้องไปบันทึกเสียง เขาต้องไปออกซิงเกิล เขาต้องไปออกทีวี ทุกคนน่ะแสดงลงมาปุ๊บก็คือได้พัก แต่ลูกอิงเขาต้องมาเตรียมซ้อมเพลงใหม่โน่นนี่นั่น คือเขาเหนื่อยมาก และแม่ก็ชื่นชมบอสเบบีลำแพนนะคะ ลำแพนเนี่ยเขาเป็นเด็กนะ คือจะว่ากี่ขวบ 2 ขวบ 3 ขวบก็ไม่รู้ ไม่แน่ใจ แต่เขารู้จักให้เกียรติ เขารู้จักรัก เขาเห็นพี่อุ๋งอิ๋งเขากรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด ถึงเขาเป็นคนไม่ค่อยพูด แต่เขาก็รู้จักคน คุณค่าของคำว่าคน หรือเขารู้ว่าใครเป็นคนดี เขารู้ว่าควรจะให้ความสำคัญกับใคร โอ้โห ลำแพนสุดยอดอะ บอสเบบี้นี่แจ๋วอะ เธอแน่มาก เธอรู้ด้วยว่าใครดี ใครเป็นคนที่ให้วงของพ่อเขามีงาน ขนาดเขาเป็นคนยังไม่พูดได้คล่องนะ เขายังรู้เรื่องเลย แต่ผู้ใหญ่บางคนเนี่ยนะ จ้องแต่จะหาผลประโยชน์ จ้องแต่จะฉวยโอกาส จ้องแต่จะดูดเลือด พอมีเทศกาลปีใหม่ เอาละ ลูกอิงให้ของขวัญคนโน้น ให้ของขวัญคนนี้ ออกมาแซะแล้วนะ ความจริงพวกคุณต้องเป็นฝ่ายให้น้อง ให้บอส ให้ซอนุช เพราะพวกเขาเหล่านี้คือทำงานเหนื่อยที่สุดแล้ว ทำให้คนในวงเนี่ย บางคนนะคะ บางคนไม่ได้พูดทุกคน ฝากถึงคนที่แซะเลย คนนั้นแหละ นะ คุณต้องไปนั่งทบทวน ไม่ใช่จ้องแต่จะมาเอาจากลูกอุ๋งอิ๋ง คุณต้องเป็นผู้ให้เขาบ้าง 3 คนเนี่ย สมควรที่จะได้รับรางวัลจากคนในองค์กร คนในองค์กรทุกคนควรจะรวมตัวกัน ให้รางวัลโส ให้รางวัลบอส ให้รางวัลลูกอุ๋งอิ๋ง นี่คือสมควรเป็นอย่างยิ่ง ไม่ใช่จะมาโกยอย่างเดียว เห็นเขาให้ของขวัญคนโน้นคนนี้เอาแล้ว อยากได้บ้าง ไปแซะบ้างอะไรบ้าง คุณต้องสำนึก คุณต้องรู้ ใครให้คุณมีงานทำ พวกคุณมีรายได้ทุกวันนี้เพราะใคร คุณต้องมองย้อนไปต้นตอของรายได้ของพวกคุณ ไม่ใช่มาเอาปลายเหตุว่า เนี่ยเขาได้เยอะแล้วฉันก็ต้องได้จากเขา ทดแทนบุญคุณเป็นไหม ตอบแทนน้ำใจเขาอะ กดดันเขาทุกสิ่งทุกอย่าง พูดกันแนะกันแหน เบ๊ะปากมั่งอะไรมั่ง เนี่ยดีว่าเป็นลูกอุ๋งอิ๋งนะเว้ย ถ้าเป็นคนอื่นเขาออกนานแล้วค่ะ จะบอกให้ ไม่มีใครไปทนอยู่สภาพแบบนั้นหรอก เบ๊ะปากเขากดดันเขาแซะเขา พา FC ไปรุมด่าเขา สร้างความกดดันให้กับบอส บอสนี้ก็น่าสงสาร สร้างงานสร้างเงินสร้างอาชีพ แต่คนในองค์กรบางคนก็มาแซะไม่หยุด ให้ FC มาแซะ มาว่าบอส ปั้นแต่น้อง ปั้นแต่อุ๋งอิ๋ง ทั้งที่พวกคุณก็รู้อยู่แก่ใจ ทำไมบอสจึงปั้นน้อง เพราะปั้นแล้วมันไม่ขาดทุนไงคะ ปั้นแล้วเขาได้กำไรค่ะ และหลายๆคนที่บอสปั้นมาเป็นยังไง แป๊กค่ะ ที่มันมีมากระแสตอนนี้ที่แรง คุณวัดศิวดลนี่โอเค รู้สึกยอดวิวจะเยอะ นะคะ นอกนั้นก็ อันนี้แม่ไม่ได้ว่าพวกคุณที่ปั้นมาแล้ว ยอดมันน้อย แม่ไม่ได้ตำหนิพวกคุณนะ แต่แม่ตำหนิไปถึง FC ที่มาแซะลูกอุ๋งอิ๋งน่ะ แต่อาจจะไม่ FC ไม่ใช่ FC สาวน้อยก็ได้ หรือเปล่า คือมาแซะ ทำไมไม่ปั้นคนนู้น ทำไมไม่ปั้นคนนี้ พอเขาปั้นแล้วมันก็แป๊กไง มันก็ไม่ได้มีรายได้เข้ามา มันขาดทุนน่ะ คือบอสขาดทุน คนละ 500,000 500,000 ถ้า10 คนแกก็เท่าไหร่แล้วคะ 10 ล้านแล้วมั้งคะ 50 เป็น 50 ขาดทุน 5 ล้านค่ะ แล้วคนเราทำธุรกิจเขาหวังขาดทุนหรือกำไร บอสเขาก็หวังกำไรเขาไม่ได้หวังจะขาดทุน ธุรกิจตัวไหนสินค้าตัวไหนที่ FC ต้องการตลาดต้องการแกก็ต้องผลิตเยอะๆ นี่แหละคือเหตุผล ถ้าไม่มีลูกอุ๋งอิ๋งอ่ะ จะเป็นยังไง ถามต่อเลย อย่าไปกดดันอย่าไปแซะ อย่าละโมบโลภมากจนเกินไป น้ำใจต้องมีให้เขา ต้องขอบคุณเขาต้องรักษาเขา ให้กำลังใจเขาไม่ใช่มาพูดโพสแซะโน่นนี่นั่น เขาเป็นเด็กแค่ 16-17 ปี เขามีความแข็งแกร่งเขามีความรับผิดชอบ อันนี้ก็เกินเด็กคนหนึ่งไปแล้ว ทำไมไม่ขอบคุณทำไมไม่พากันชื่นชม ทำไมไม่ปกป้องน้องบ้าง เงียบกริบ ทำไม ไม่ของขวัญคนโน้นไม่ของขวัญคนนี้ ลูกอิงเขาไม่ใช่เจ้าของวงนะคะ เขามีศักดิ์ศรีคือเป็นลูกของบอส และถามว่าตลาดเขาอยากเห็นใคร FC อยากดูใคร เขาอยากดูลูกอุ๋งอิง แล้วพวกคุณยังจะมา ใจร้ายใจดำจะมาบีบเอาเงินของขวัญจากเขาแบบนี้เหรอ เดี๋ยวเขาก็ต้องไปจัดงานที่บ้านเขาอีก เขาเป็นเจ้าภาพใหญ่เขาจ้างวงสาวน้อย วัดหนองคูฉลองตาตั้งน่ะ เขามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ รู้หรือเปล่า คิดเยอะๆหน่อยไม่ใช่ว่าเห็นแก่ตัว พอน้องให้ของขวัญคนนู้นตัวเองก็อยากได้ตาล่อขึ้นมาเอาแล้ว ให้ FC ไปคอมเมนต์ด่ากันแล้วแซะเขาแล้ว มีสติค่ะ อยากได้อยากมี มีแต่ความละโมบโลภมาก ไม่น่ารักนะคะ คุณต้องมีน้ำใจ คุณต้องรู้จักให้เขาบ้าง คืนให้เขาบ้าง ไม่ใช่เอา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 อย่างเดียว อายลูกบอสเบบี้ลำแพนบ้าง เขาก็ไม่ได้อยากได้อยากมีนะเบบี้ลำแพนนะม่วนอย่างเดียว เขาก็รักพี่เขา รักพี่อุ๋งอิง รักพี่ลำแพน รักพี่ลีย่า นี่คือคนที่ มีความเป็นผู้นำ เป็นคนมีจิตใจกว้างขวาง ต้องดูลูกลำแพนเบบีเนี่ยเป็นตัวอย่างนะ ทุกคน เขาเป็นคนเล็กกว่าเพื่อน แต่เขาก็ เห็นพี่อุ๋งอิงเขาก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด ถ้าเขาพูดได้ชัดเหมือนเรา แม่มองว่าเขาต้องชื่นชมลูกอุ๋งอิง เขาต้องขอบคุณอุ๋งอิงว่า ขอบคุณที่ให้วงพ่อเขาเติบโตมาถึงวันนี้ แม่มองว่าลูกลำแพนเนี่ยสุดยอดเลย เขาเป็นคนที่มีความคิด ฉลาด ไม่พูด เวลาเขาแสดงเขาแสดงเต็มที่ เนี่ยต้องมองลูกบอสเบบีลำแพนเป็นตัวอย่างนะคะ เราต้องเป็นผู้ให้ไม่ใช่รับอย่างเดียว ต้องหัดขอบคุณลูกอุ๋งอิ๋งขอบคุณบอสโจ ขอบคุณโซนุช มันต้องเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ว่าจะปั้มแต่จะเอาของขวัญอยากได้ อยากได้อยากได้อยากได้ ให้เขาบ้างเถอะค่ะ นะ ฝากให้คิด แล้วเจอกันในไลฟ์สดนะทุกคนอีกสักครู่ บ๊ายบาย